ณโอกาสต่อไปนี้นะครับ ท่านทั้งหลายจะได้รับฟังเรื่องเล่าจากชีวิตจริง เล่าโดยหนึ่งสิริชัย เรื่องผีปอบหลวงพ่อ และควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และจะมีเนื้อหาอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่านได้รับฟังได้ณบัดนี้ ณวัดแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ในหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่ เรื่องก็มีอยู่ว่าในตอนนั้นผมมีอายุ สิบสอง ปี ขอกล่าวย้อนหลังนิดนึงนะครับ ตั้งแต่ผมอายุ แปด ปีถึง สิบสอง ปี ผมจะมีอาการแปลกๆ ซึ่งไม่เหมือนกับเด็กทั่วไปนะครับ อาการแปลกๆที่ว่ามานี้ก็คือ ผมจะเห็นผีหรือวิญญาณอยู่ในสถานที่นั้น สถานที่นี้ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือเวลากลางคืน ยกตัวอย่างเวลาที่ผมเห็นผี ผมเห็นคนแก่นั่งอยู่หน้าบ้าน ผมก็จะบอกกับแม่กับยาย พอแม่กับยายออกไปดู ก็บอกว่าไม่เห็นใคร และผมก็ยังเห็นอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ แต่ก็จะไม่ขอกล่าวในที่นี้นะครับ ต่อมาแม่กับยายนะครับ ก็พาผมไปหาหมอดู หมอดูก็บอกแค่สั้นๆว่าไม่เป็นไรหรอก หลังจากนั้นอาการของผมก็ยังไม่ดีขึ้น ยายกับแม่จึงหาพระเครื่องมาให้ผมแขวนคอ และรวมทั้งอะไรต่างๆนะครับ ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์มาแขวนมาห้อยที่ตัวผม ผมก็ยังไม่หายจากอาการเห็นผีของผม คนโบราณบางคนหรือผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ก็แค่แม่กำเริบตามมา แม่กำเริบที่ผู้เฒ่าผู้แก่พูด ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ แม่กับยายก็เลยปรึกษากันว่าจะทำยังไงดี ยายก็คิดได้ว่า ยายก็ลงวัดทุกวันอยู่แล้ว เอาแบบนี้ดีไหม เอาหนึ่งไปฝากไว้กับหลวงพ่อที่วัด ฝากตัวเป็นเด็กวัดนะครับ ให้ไปอยู่กับหลวงพ่อเผื่ออะไรจะดีขึ้น ด้านแม่ของผมก็ตอบตกลงตามที่ยายพูด หลังจากนั้นยายกับแม่ก็พาผมไปกราบฝากตัวกับหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ปฏิเสธและตอบสั้นๆว่าก็ดี และหลังจากนั้นนะครับ ชีวิตของผมก็เปลี่ยนไป ผมต้องไปกินไปนอนอยู่ที่วัด พอถึงเวลาไปโรงเรียน ผมก็ไปโรงเรียน พอเลิกโรงเรียน ผมก็กลับไปที่วัด การใช้ชีวิตอยู่ที่วัด ผมต้องตื่นแต่ตีห้าทุกวัน แล้วตื่นลงมากวาดใบไม้ กวาดเสร็จก็ไปกวาดศาลา เช็ดถู แล้วก็มาเตรียมบาตรตั้งบาตรให้หลวงพ่อ และพอหกโมงเช้ากว่าๆนะครับ ก็ต้องไปตีฆ้อง ปุ้ง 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 เพื่อให้ญาติโยมลงมาจังหันเช้าตามปกติ พอเสร็จทุกอย่างผมก็ไปโรงเรียนตามปกติ ก็ทำอย่างนี้อยู่สักพักหนึ่ง หลวงพ่อก็รักและเอ็นดูผมมาก และในตอนนั้นนะครับ อาการเห็นผีของผมก็ดีขึ้นมาก ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ พอแม่กับยายถามผม ผมก็ตอบไปว่าไม่ค่อยเห็นแล้ว แม่กับยายดีใจมาก และพอเล่ามาถึงตอนนี้นะครับ ส่วนผีอย่างอื่นๆนะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ แต่ใกล้จะได้เห็นผีปอบแล้วนะครับ เรามาฟังกันต่อเลยนะครับ และในเวลาต่อมานะครับ หลวงพ่อก็มาเรียกผม หนึ่ง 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 ผมก็ตอบหลวงพ่อว่าครับหลวงพ่อ หลวงพ่อพูดต่อว่าให้หนึ่งย้ายขึ้นไปนอนกับหลวงพ่อ ผมก็ตอบว่าครับหลวงพ่อ เพราะปกติผมจะนอนอยู่ที่ศาลาวัด และแล้วนะครับ ผมก็ได้ขึ้นไปนอนกับหลวงพ่อที่กุฏิหลวงพ่อ พอผมกางมุ้งให้หลวงพ่อเสร็จ แล้วผมก็บีบนวดให้หลวงพ่อ แล้วผมก็มากางมุ้งของผม แล้วผมก็เอาหนังสือสวดมนต์ที่หลวงพ่อเอาให้มาสวด แล้วผมก็นอนนะครับ สรุปก็คือผมนอนกับหลวงพ่อ แต่นอนคนละมุ้งครับ ไม่ได้นอนด้วยกันครับ และถ้าเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ถ้าหลวงพ่อได้ออกไปข้างนอก ผมก็จะได้ติดตามหลวงพ่อไป สะพายย่ามเหมือนเด็กวัดเลยครับ ก็ผมเป็นเด็กวัดนี่ครับ ส่วนกิจในวัดของหลวงพ่อหากมีญาติโยมมาอยากรดน้ำมนต์ ท่านก็ทำให้นะครับ ทำกิจทุกอย่างของสงฆ์ที่พึงกระทำครับ พอผมขึ้นไปนอนกับหลวงพ่อได้สักอาทิตย์หนึ่งครับ และในวันนั้นนะครับ คืนนั้นนะครับ ผมก็สวดมนต์แล้วผมก็กราบพระแล้วผมก็นอน ในเวลาประมาณหกทุ่มนะครับ ผมก็เริ่มมีอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับ เหมือนมีใครมาดึงแขน ดึงขาของผม ดึงไปดึงมา ผมก็เลยเอื้อมตัวจะลุกขึ้นนะครับ และสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าและผมได้เห็นเต็มสองตานั้นน่ากลัวมากๆเลยครับ มีรูปร่างเหมือนลิง ตาแดง ก่ำน่ากลัวมากๆ โดยความตกใจผมก็สลัดตัวหลุดจากที่ผมเห็นนั้น แล้วผมก็เอาผ้าห่มนะครับ มาคลุมตัวผมไว้ คนส่วนมากก็จะเรียกว่าคลุมโปงนั่นแหละครับ ในวันนั้นผมนอนไม่หลับเลยครับ ที่ผมเห็นผีปอบได้ชัดมากๆ เพราะผมกับหลวงพ่อไม่ได้ปิดไฟนอน เพราะเวลาเข้าห้องน้ำจะได้เห็นทาง และพอใกล้ถึงตีห้านะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่ผมต้องตื่นขึ้นมาทำกิจตามปกติ ผมก็แง้มผ้าห่มแล้วดู ก็ไม่เห็นมีอะไร หลังจากผมทำกิจอะไรเสร็จตามปกติ หลวงพ่อก็ถามผมแปลกๆ หนึ่ง หนึ่ง ผมตอบหลวงพ่อ ครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อถามผมต่อ เมื่อคืนเห็นอะไรไหม ผมหยุดคิดครู่หนึ่งและคิดในใจว่า ปกติเราก็เห็นโน่นเห็นนี่อยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ตอบหลวงพ่อ และผมก็ไม่กล้าถามหลวงพ่อนะครับ เรื่องสิ่งที่ผมเห็น แล้วผมก็ขอตัวไปโรงเรียนในวันนั้น และในเวลาต่อมานะครับ ก็เป็นอยู่แบบนี้เป็นอาทิตย์เลยครับ ผมก็ชักจะไม่พอใจผีปอบแล้วนะครับ และในคืนวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันพระ ผมก็นอนตามปกติ ผมก็มีอาการครึ่งหลับครึ่งตื่น แล้วผมก็ได้เจอกับผีปอบเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่คุมโปงแล้วครับ และผีปอบนะครับ จะจับจะดึงผม ผมก็สะบัด ทีนี้ผมก็นับดูเลยครับ ว่ามีกี่ตัว ผีปอบที่ผมเห็นมีรูปร่างเหมือนลิง ตาแดงก่ำน่ากลัวมากๆนะครับ มีทั้งหมด เก้า ตัวครับ ในตอนนั้นผมคิดในใจทำไมเยอะจัง ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมจึงพนมมือขึ้นนะครับ แล้วหลับตาลงนะครับ ตั้งจิตให้สงบ แล้วอธิษฐานว่าด้วยอำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอสิ่งที่ผมเห็นอยู่ต่อหน้าจงสลายหายไป และพอผมอธิษฐานจบนะครับ ผมก็ค่อยๆลืมตา ปรากฏว่าผมไม่เห็นผีปอบทั้งเก้าตัว ในตอนนั้นนะครับ ผมดีใจมาก และผมก็มองไปฝั่งที่หลวงพ่อนอน ผมก็เห็นหลวงพ่อนอนตามปกติ ไม่มีอะไร และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไม่เห็นผีปอบอีกเลย ในเวลาต่อมาหลวงพ่อมาบอกกับผมว่า หนึ่ง หนึ่ง ผมก็ตอบหลวงพ่อว่าครับหลวงพ่อ หลวงพ่อพูดต่อว่าให้ไปข้างนอกกับหลวงพ่อ เดี๋ยวจะมีรถโยมมารับ และแล้วนะครับ ผมก็ได้ไปข้างนอกกับหลวงพ่อ ซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร ซึ่งเป็นบ้านโยมผู้ชายท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้น พอไปถึงผมก็ได้ยินเสียงแคน เสียงเป่าแคน เหมือนกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างในบ้านชั้นที่สอง หลวงพ่อก็เดินขึ้นไปแล้วเปิดประตูบ้าน ผมก็ไม่รู้เขาทำอะไรกันข้างในนั้น และผมจึงเดินตามหลังหลวงพ่อเพื่อขึ้นไปในบ้าน พอผมจะเปิดประตู พอผมจะเปิดประตูเข้าไปก็มีชายคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบปี ซึ่งเฝ้าประตูอยู่ ห้ามไม่ให้ผมเข้าไป ผมจึงถามผู้ชายคนนั้นว่าทำไมไม่ให้ผมเข้าไป ผมมากับหลวงพ่อครับ และผู้ชายคนนั้นนะครับ ก็หยุดคิดครู่หนึ่ง จึงตอบผมว่าหลวงพ่อทำพิธีอยู่ เวลาหลวงพ่อทำพิธี ลิ้นจะยาวครึ่งเมตรเลยนะ น่ากลัวมากๆ เด็กเขาไม่ให้เข้าไปดู และเสียงแคนจากข้างในก็ดังออกมา ผมจึงลงไปรออยู่ข้างล่าง ผมมาทราบทีหลังนะครับว่าหลวงพ่อเข้าไปทำพิธีอะไร ผู้เฒ่าผู้แก่ทางภาคอีสานจะเรียกว่าเลี้ยงผี เหยาผี พิธีเลี้ยงผี เหยาผี และหลังจากนั้นต่อมาอีกหนึ่งเดือนนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน กรรมการต่างๆ และชาวบ้านอีกส่วนหนึ่ง ในขณะนั้นที่ผมเล่าก็มาหาหลวงพ่อ ผมมาทราบทีหลังว่าท่านที่มาเหล่านั้นมาเพื่อขับไล่หลวงพ่อ หรือมานิมนต์หลวงพ่อออกไปจากวัดนี้นะครับ โดยความที่ผมยังเด็กอยู่ ผมไม่รู้หรอกว่าหลวงพ่อมีความผิดอะไร ผมก็ได้แต่นั่งซึมๆ รอหลวงพ่ออยู่ข้างล่าง ในเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ ที่ผมได้ยินมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งให้หลวงพ่อไปจากวัดนี้ และมีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งอยากให้หลวงพ่ออยู่ ในวันที่ผมเล่าอยู่นี้เป็นวันอาทิตย์ และจากการเจรจากันทั้งสองฝ่ายของชาวบ้านนะครับ ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้า จนถึงเวลาเที่ยงพอดี ผมก็เห็นหลวงพ่อเดินลงมาจากกุฏิพร้อมสิ่งของที่จำเป็น ซึ่งโยมฝ่ายที่อยากให้หลวงพ่ออยู่ถือให้นะครับ เหมือนกำลังจะพากันเดินไปขึ้นรถยนต์โยมคนหนึ่งนะครับ พอเดินมาถึงผมหลวงพ่อก็หยุดแล้วเรียกผม หนึ่ง หนึ่ง ผมก็ตอบหลวงพ่อว่าครับหลวงพ่อ หลวงพ่อพูดต่อว่าเข้ามาหาหลวงพ่อใกล้ๆหน่อย ผมจึงเดินเข้าไปใกล้ๆหลวงพ่อ หลวงพ่อพูดสั้นๆกับผมว่าหลวงพ่อจะไปแล้วนะ ผมก็คิดในใจว่าหลวงพ่อจะไปไหน แต่ผมก็ไม่ได้ถามหลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อก็หยิบเงินส่วนตัวให้ผมห้าร้อยบาท แล้วผมก็รับเงินจากหลวงพ่อนะครับ แล้วผมก็ไหว้หลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อก็เดินไปขึ้นรถโยมคนหนึ่งจากไป และพอเล่ามาถึงตอนนี้นะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ หลวงพ่อมรณภาพได้อย่างไร เรามาฟังกันต่อเลยนะครับ และสองปีต่อมานะครับ ในตอนนั้นผมมีอายุ สิบสี่ ปี เรียนอยู่ชั้นมสอง แม่ซื้อจักรยานยนต์ให้ผมขี่ไปโรงเรียนใกล้บ้านอย่างเท่เลยครับ เพราะตอนนั้นใครที่มีจักรยานยนต์ขี่ไปโรงเรียนมัธยม ถือว่าดูดีเลยครับ และในวันหนึ่งนะครับ ผมกลับจากโรงเรียน ผมเห็นยายเตรียมกระเป๋าเหมือนจะไปข้างนอก ผมก็เลยถามยายว่าจะไปไหน ยายตอบผมว่าจะไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อไหน ผมถามยายอีกที ยายตอบผมว่าก็หลวงพ่อที่หนึ่งเคยอยู่ด้วยไง จะไปเยี่ยมท่านสักหน่อย ยายตอบผม ผมเลยพูดขึ้นว่าผมไปด้วย อีกสักพักก็มีรถเพื่อนบ้านมารับยาย ผมก็ได้ไปกับยาย พอมาถึงวัดที่หลวงพ่ออยู่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งอยู่อีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดที่ผมอาศัยอยู่ หลังจากสองปีผ่านมาที่ไม่ได้เห็นหลวงพ่อ หลวงพ่อเห็นผมก็ดีใจมาก กล่าวกับผมสั้นๆว่าโตเป็นหนุ่มแล้วนี่ และหลังจากนั้นนะครับที่อยู่กับหลวงพ่อนะครับ ประมาณสามชั่วโมง ยายกับญาติโยมที่ไปด้วยก็ลาหลวงพ่อกลับบ้าน ต่อมาหลังจากนั้นไม่นานวันเสาร์วันอาทิตย์ ผมก็ขออนุญาตแม่กับยายไปอยู่กับหลวงพ่อ ยายกับแม่ก็อนุญาต และผมก็ไปอยู่กับหลวงพ่อนะครับ พออาทิตย์ที่หนึ่ง อาทิตย์ที่สองก็ปกติ พอเข้าอาทิตย์ที่สาม หลวงพ่อก็มาบอกกับผมว่า หนึ่ง หนึ่ง ผมตอบหลวงพ่อว่าครับหลวงพ่อ หลวงพ่อพูดต่อไปว่า ต่อไปให้หนึ่งรีบเข้านอนก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะ ผมจึงคิดในใจว่าจะให้นอนแต่วันจัง แล้วผมตอบหลวงพ่อว่าครับ พออาทิตย์ต่อมาผมลืมที่หลวงพ่อสั่งไว้ ผมเดินไปอาบน้ำซึ่งห่างจากที่ผมนอนประมาณ สามสิบ เมตร ตอนนั้นเป็นเวลาหนึ่งทุ่ม ซึ่งพระอาทิตย์ตกดินแล้ว และวัดที่หลวงพ่ออยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณห้าร้อยเมตร ผมก็มองไปที่หมู่บ้าน ผมก็เห็นแสงเหมือนลูกไฟกระพริบกระพริบมาจากหมู่บ้านกำลังจะตรงมาที่วัด ผมก็รีบเข้าไปอาบน้ำ พอเสร็จผมก็ออกมา แล้วผมก็มองดูแสงเหมือนลูกไฟกระพริบกระพริบมาใกล้ถึงที่วัดแล้ว ตรงนั้นมีต้นไม้อยู่พอดี ผมก็เลยหลบข้างต้นไม้แล้วแอบดู แสงไฟกระพริบนั้นนะครับ พอมาถึงวัดดวงใหญ่มากนะครับ แต่ผมมองไม่เห็นอะไร สักพักแสงไฟก็ดับลงตรงข้างวัด พอตอนเช้าผมไปดูตรงนั้น ก็เห็นแต่ต้นว่านอะไรไม่รู้เต็มไปหมดแถวนั้น และหลังจากนั้นต่อมานะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ไปหาหลวงพ่อ จนเวลาผ่านมาสักระยะ ผมจึงได้รู้ข่าวคราวหลวงพ่อจากยายของผมนะครับ ว่าหลวงพ่อย้ายออกไปจากวัดนั้น แล้วไปอยู่วัดต่างจังหวัดบ้านเกิด แล้วหลวงพ่อก็ป่วยได้ระยะหนึ่ง แล้วหลวงพ่อท่านก็มรณภาพครับ และแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ผีปอบที่ผมได้เห็น มีรูปร่างเหมือนลิง มีตาแดงก่ำน่ากลัวมากๆ จะจริงไหม ถ้าจริง เขาเหล่านั้นจะทำอันตรายต่อคนไหม ทำไมหลวงพ่อจึงต้องเป็นแบบนี้ ก็คงเป็นเพราะกรรมของท่านนะครับ และหากท่านทั้งหลายนะครับ ถูกใจเรื่องเล่าจากชีวิตจริง เล่าโดยหนึ่งสิริชัย ก็กดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดในการรับชมรับฟังตอนต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมหนึ่งสิริชัย ก็คงต้องขอยุติการเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
र न र।